สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ เช้าวันนี้ แหนบตัวหูหักนะครับผม อันตรายพอสมควรเลย ตรงสลักแหนบนะครับ ปกติ ตัวหลังจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะเป็นแบบตีเข้า ตรงเตงใส่มาผิด ตรงเตงฝั่งนี้ฝั่งขวา แต่ตรงเตงตัวนี้มันเป็นของฝั่งซ้าย เขาก็เลยตีสลักกลับเข้ามาจากด้านใน เพราะว่าหัวล็อก หัวล็อกมันจะอยู่ด้านนอกนะครับ แต่ในตัวนี้เป็นหัวล็อกอยู่ด้านใน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับว่าหัวล็อกด้านในคือ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ นี่ครับหัวล็อกจะอยู่ด้านในแอร์ด้านนอกครับ ไม่ใช่อยู่ข้างในนะครับ ออกแล้ว เดี๋ยวดูกันชัดๆเนี่ยครับ แล้วสลักรุ่นนี้มันจะมีบ่า บ่า บ่ามันนี่บ่า มีบ่าอยู่นะครับ นี่บ่า บ่าอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วมีหัวเกลียว หัวเกลียวสำหรับใส่หัวอาจารบีนะครับ แต่ถ้าด้านหน้า มันจะไม่มีหัวเกลียวนะครับ จะเป็นบ่าเรียบเลย อันนี้นี่ หัวด้านหน้าจะเป็นบ่าเรียบนะครับ ไม่ไม่เหมือนด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นหัวบ่ามีขอบ มีเกลียว ไม่มีขอบ มีเกลียวนะครับ บางคนบอก อ้าว เกลียวแล้วทำไมไม่ใส่น็อต <laughs> มันไม่ได้เป็นล็อกอะไร ช่างก็ไม่รู้ว่าเขาทำ เพื่ออะไร แต่ว่าช่างก็จะมีเครื่องมือพิเศษ มาใช้งานกับตัวนี้ครับ ก็ดีเหมือนกันถ้ามีเกลียวนะครับ อ่า ตอนนี้ นี่ครับคือรอยจมของแหวน เวลาแหวนมันใช้งานเนี่ยเห็นชัดๆเลย เมื่อกี้เพิ่งดึงออกมา ครับ เวลาการใช้งานมันก็จะสีกันอยู่อย่างเงี้ยครับ หมุน ไม่ใช่ตัวแหวนหมุนครับ ตัวนี้หมุน พอมันหมุนขยับมันก็จะกินบ่า ถ้ายิ่งไม่มี เอ่อ ไม่มีจระบีนะครับ มันจะกินบ่าจมนี่ จระบีน้อยไปนิดนะครับ จระบีน้อย นี่เห็นชัด นี่ครับ เห็นไหม เป็นขอบเลย ก็คือมันกัดร่องแหวนอะ เรียกแหวนมันกัดสีทุกวันมันจมครับ ถ้ามีจระบีจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วถ้า อัดแหวนมาแน่นๆหน่อยครับ โอกาส เกิดรอยก็จะน้อยลง จระบีก็จะทำให้เกิดรอยน้อยลง แต่ก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีอายุการอยู่ที่อายุการใช้งานด้วย ไม่ใช้กัน สิบปีแล้วไม่เป็นไรไม่ใช่ มันก็เป็นเหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีจระบีมันจะยิ่งเป็นเร็ว เป็นง่าย ครับ โอเค ก็ นี่ครับคือตัวหน้านี่ โอ้โห แห้งรูจระบีตันเลย
นี่ไงตัวสีนี่ไง
รูจระบีแข็งนี้อัดไปก็ไม่เข้า
เฮียข้างนี้หักเยอะเลยเฮีย
เห็นแล้วมันสามตัว
สามตัว
เอ่อ ฝั่ง ฝั่งนู้นนะครับ เอ่อ ฝั่งที่หักอยู่นะครับ เบื้องต้นคือแจ้งไปหนึ่งตัว
ฝั่งนี้หักตัวสี่ตัวหนึ่งครับ
เท่าสองข้างเลย
หักตัวสี่ตัวหนึ่งตัวที่
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
โอเค ตามนั้นแหละ เดี๋ยวเช็คของแป๊บนึง ก็ช่างก็จะมี ของมาส่วนหนึ่งครับ ลูกค้าแจ้งมาตัวเดียวนะครับ ช่างก็เตรียมมา มา เผื่อหน่อย นะครับ ก็จะมี ข้างเดียวก็จะเผื่อไว้นิดนึงอย่างนี้ครับ ประมาณหนึ่ง แต่ถ้าแจ้งมาสองข้างจะเยอะกว่านี้ อันนี้ เอ่อ ก็จะมีตัวหูรองหูนะครับ สำคัญคู่เนี้ย ถ้าได้เปลี่ยนทุกครั้งช่างมักจะเปลี่ยนเป็นคู่นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งหักมันยังเกาะกันอยู่ หมายถึงถ้าตัวบนหักตัวล่างยังเกาะอยู่ แต่ถ้าตัวล่างหักมันก็ไม่เกาะอะไรก็เหลือตัวตัวบนรับน้ำหนักเต็มๆไปนิดนึง มันก็เสี่ยงนิดหน่อย ครับ เอ่อ มีหูรัดมาตัวหนึ่ง ก็มีตัวนี่ตัวสี่ที่ ที่เมื่อคู่ช่างพูดกับลูกพี่นะครับ ที่ว่าหัก ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวนี้ข้างหนึ่ง สแลก เดี๋ยวลองถอดดูครับ ถ้าใช้ได้ก็ใช้ ใช้ไม่ได้ก็ ต้องเปลี่ยน นี่ครับ สแลกก็มาเผื่อนิดหน่อย
แต่คงต้องตัดตรงไตไงเฮีย
มันไม่ออกนะ
ครับ แน่นครับ สนิม
มันไม่ออกนะแถวเนี้ย
สนิมล้วนๆ
เนี่ยสลักมันไม่ออกเออมันอ้าออกเฉย
มันอ้า ตรงไตมันอ้ามันใช้ไม่ได้
ๆมันเต็มอ้าเฉย ตียังไงก็ไม่ออก
สนิม
มันแบะออก
สนิม สนิม อ่า อ่ะ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วตัดเลยก็ได้ จำเป็น อ่า ก็ตีไม่ออกครับ ติดสนิมตีจนไอตัวตรงเตงนะครับ ปากอ้าออก บานออกนะครับ ดูเหมือนขยับแต่ขยับไปทั้งตัว ขยับไปทั้งตัว อืม แหนบนะครับ หมดสภาพจริงๆ ข้างขวานี่ นี่หักครับ นี่หัก แล้วก็ตัวนู้น ตัวนั้นหัก หักหมด แล้วก็ตัวนี้ครับ ก่อนคอนี่เตรียมจะหักแล้วนี่ อีกไม่นานอย่างนี้ จะเอามาใช้แทนตัวล่างได้เปล่าไม่รู้ หมดสภาพจริงๆแหนบ โอ้โห ดู ก็เดี๋ยวคัดตามสภาพครับ เปลี่ยนเยอะหน่อย แต่ว่าไม่ได้เยอะมากครับ หกเจ็ดตัว หักสี่เปลี่ยน โอ้โห ดูเลย ดู หมด หมด โอ้โห เหลือครึ่งแผ่น ไม่ถึงเลย โอ้ย คัดเปลี่ยนยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก็คงจะเอานั่นแหละ <laughs> ที่ว่าเหมือนจะหัก มาใช้แทนตัวนี้ เพราะตัวนี้น่าจะหักมากกว่า อันนี้ก็ช่างก็ มีแหนบมาที่ว่าครับ มีมาเจ็ดตัวครับ เอาหมดนี่แหละครับ หมดสภาพจริงๆ อันนี้เอามาจากฝั่งฝั่งนู้น ตัวนี้เอามาฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาตัดแทนตัว ตัวที่หักครับ ให้มันช่วยตัวนู้น ประคองสามตัว ตัวหนาตัวแข็งหน่อยมาใส่ ฝั่งซ้ายว่าแย่ก็ ยังยังดีกว่าฝั่งนี้เยอะ โอ้คัดไม่ถูก ไม่มีให้เลือกเลย นะครับ ไม่มีให้เลือก หมด ไม่มีอะไรให้ประคองคอเลย แต่ก็เปลี่ยนหลายตัวมันก็ช่วยได้ครับ ช่วยได้ ก็ จริงๆเมื่อกี้ถ้าเปลี่ยนตัวนั้นจริงๆก็เปลี่ยนแค่ฝั่งนี้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่คงไม่ไหว เอามาใส่ สามตัวประคองเลย เสร็จแล้วฝั่งนู้นเอาตัวพวกนี้ไปใส่ ฝั่งนู้นถ้าฝั่งนู้นเปลี่ยนสี่ตัว ให้มันแข็งกว่านิดหน่อย แต่ว่าด้วยความที่ข้างล่างมันไม่กด มากนัก มันก็จะทำให้มัน balance กันพอสมควรนะครับ ครับไม่ เลือกยาก อ๋อ นี่เหลือนี่ตัวนึง ตัวนี้ไปตัดฝั่งนู้น ไป หมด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  เลือกไม่ถูก ไม่มีให้เลือก โอเคครับ เดี๋ยวขอช่าง
ร้อย
คัดอีกทีนึงอีกนิดนึง เอา แบบที่ว่าเปลี่ยนออกนะครับ ที่ว่าสภาพมันแย่ แย่ แต่ก็ ยังมีตัวที่แย่กว่านะครับ ก็เลยเปลี่ยนเอา อ่า ตัวเขาเรียก เอาตัวที่แย่ เอาตัวแย่กว่ามาตัดแทนไป ช่วยรับขึ้นนิดนึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้อาจจะเหลือแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนั้น ตัวที่ว่าแย่อาจจะหกสิบเจ็ดสิบ ก็ ดูช่วยสุด แต่ดีไหมระยะยาวก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละ แต่ก็พอได้ครับมันไม่ต้องเปลี่ยนทีทั้งหมดถ้าเปลี่ยนหมดก็โอ้โห ผมต้องยกหลับแหละฝั่งเนี้ย ก็เลือกเลือกเปลี่ยนได้ประมาณนึงครับ สี่ตัวก็ช่วยได้เยอะละ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่ว่าแย่ๆก็ยัง ยังดีกว่า ยังดีกว่าตัวที่ใช้อยู่ ก็ช่วยได้บ้าง พอสมควร โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยว กว่าจะคัดแหนบได้ปวดหัว ก็ ไงเนี่ย ลาไปเลยดีกว่าครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวขอช่างรีบงานเพราะว่าพอดีลูกพี่ก็จะไปขึ้นงานต่อ ตอนเที่ยงตอนบ่าย นี่ก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วครับ น่าจะ บ่ายโมง เร่งๆหน่อยบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าก็น่าจะประกอบจนเสร็จนะครับ พอได้อยู่ สูสีสูสี ก็ อันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ ลืมบอกไปว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นฮีโน่นะครับฮีโน่สิงห์ไฮเทค